การปลูกอะไรก่อนครับ
ปลูกเงาะก่อนค่ะ
ปลูกเงาะก่อนอืม
ค่ะ สองพัน
แต่พื้นจริงๆตรงนี้เป็นพื้นที่นาใช่ไหมครับ
เป็นพื้นที่สวน พื้นที่เป็นเขาเรียกดงแม่เผดเนาะ เรียกดงแม่เผด
เริ่มต้นเลยคือปลูกเป็นปลูกเงาะก่อน
ปลูกเงาะก่อน ค่ะ
อืมมีแนวความคิดยังไงที่ถึงมาเริ่มต้นปลูกเงาะที่นี่
ก็คือน้องน้องน้องสาวของพ่ออยู่ที่ระยองเขาไปทำสวน
อืม
เขาก็แนะนำว่าน่าจะลองเอามาปลูกดูนะ
อืม
ลองดูน่าจะได้ก็เอามาปลูกก็ได้
เริ่มต้นจากการปลูกเงาะ
จ้ะปลูกเงาะก่อน
อืมแสดงว่าเป็นอ่าปลูกเงาะก่อนแล้วทีนี้ทุเรียนนี้เป็นยังไงมาไง
ทุเรียนก็มีคนปลูกก่อน ปลูกก่อนเราสักสองสามปี
อืม
เราไปเห็นก็เออ เขาปลูกได้เราก็น่าจะปลูกได้ ก็เลยเอามาปลูก
คิดว่าเป็นพื้นที่พื้นที่เดียวกัน
พื้นที่เดียวกัน
อืม
ดงแม่เผดเหมือนกัน
ลองผิดลองถูก
ลองผิดลองถูกตายมั่ง
อืม หมดไปเยอะไหม
หมดไปสองสามหมื่นอยู่
อืมเคยซื้อซื้อต้นทุเรียนทั่วไปมาปลูกมันอยู่ได้ไหมครับ
ก็ก็ได้อยู่
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับการดูแล อยู่อยู่กับความสมบูรณ์ของ
ครับ อืม ครับ
เอ่อ ของ ของดิน
อืม
จ้ะ
ทีนี้เคล็ดลับที่โป๊ะเชะแล้วมันออกดอกออกผลปีนี้ออกออกเยอะเลยแสดงว่าจับทางได้แล้วว่าทำยังไงให้ออกออกดอกออกผล
ก็ยังไม่เก่งก็ยังเรียนรู้ไปเรื่อยๆอยู่
อืม
แล้วก็พอจะจับทางได้ เอ่อ เราตรงนี้เราจะทำกึ่งอินทรีย์
อืม
ก็จะมีที่ไม่เป็นอินทรีย์คือใส่ปุ๋ยคือ
ครับ
เขาก็ต้องการปุ๋ยเหมือนกันเนาะทุเรียนก็ต้องมีการใส่เติมปุ๋ย
อืมอืม มีศัตรูพืชที่น่าน่ากลัวไหม
ก็มี
ทุเรียน
มีแมง มีด้วง มีอะไร
อืม
แต่ของเราไม่ค่อยมี
วิธีแก้เคล็ดลับในวิธีแก้ป้องกันด้วงพวกสัตว์อ่าวัชพืชพวกอะไรต่างๆมีอะไรที่ที่เป็นที่เป็นนวัตกรรมที่ทางชาวบ้านได้มีส่วนร่วมคิดกับทางเกษตรเขาเขามาให้แนวคิดอะไรยังไง
คือ คือของเราเราทำเป็นอิน เราทำเป็นน้ำหมักเนาะ
อื
เราทำน้ำหมัก
มครับ
เราก็จะประมาณเป็นน้ำหมักเยอะกว่าเราจะไม่ใช้
อืม
ไม่ ไม่ใช้ ไม่ใช้ เอ่อ สารเคมี
อืม
ไม่ใช้ยาปราบศัตรูพืช
ส่วนน้ำหมักตรงนี้ก็คือทางทางเกษตรเขามาให้ความรู้กับเรา
ก็ใช่อยู่
เราก็ประยุกต์ใช้ด้วยอืม
ค่ะ เราก็ เราก็เรียนรู้มา แล้วก็มาหมักนู่นนี่
ครับ
มาฉีด ก็ก็ได้
เท่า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 ที่อยู่แล้วตอนเนี้ยใช้ได้ผลจริงอ่ะเป็นน้ำหมักหมักกับอะไรที่ที่พอจะเป็นเคล็ดลับ
ก็จะมีน้ำหมักสูตรเร่งต้นก็จะเป็นหอยเชอรี่
อื
น้ำหมักปลา
ม อืมอืม
แล้วก็สูตรเอาลูกก็จะเป็นพวกผลไม้ ผลไม้สุก
อืม
ผลไม้สุกต่างๆ
ทราบว่าน้ำที่มันลดเนี่ยมีน้ำที่ใช้เป็นน้ำเลี้ยงกบน้ำเลี้ยงอะไรด้วย
ใช่
อืม
แต่ก่อนเราเราก็ไม่รู้เนาะต้นต้นแรกที่เราตอนนั้นเราเลี้ยงกบเลี้ยงปลาปลาดุก
ครับ ครับ
พอเราปล่อยน้ำน้ำเสียเขาทิ้งเขาก็จะไหลลงไปที่ต้น
อืม
ทีนี้ต้นต้นที่เราปล่อยน้ำลงไปสองปีเจ็ดเดือนเขาออกลูก
ทิ้งไป เราก็ไม่รู้ว่ามันผ่านตรงนั้น
ใช่เราก็ไม่รู้
อืมอืม แต่ว่ามาดูอีกทีมันมีลูก
แล้ว เขาสมบูรณ์
อืมอืม
แข็งแรงสมบูรณ์
อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับที่ได้มาอีก
ใช่
อืมทีนี้อยากฝากอะไรถึงคนที่อยากจะ มี ความรู้หรือว่าอยากมาศึกษาตรงนี้ทางสวนเปิดเปิดให้ความรู้ไหมครับ
ก็
เรื่องในเรื่องของเคล็ดลับอะไรต่างๆ
ก็ยินดีนะคะถ้า
ครับ อืม
ถ้าพี่น้องอยากมาเรียนรู้มาอะไรก็มาได้
ครับ
ก็ยินดี
ผลผลิตในปีนี้เบื้องต้นทางสวนคิดว่าน่าจะมีสักกี่ลูก เท่าที่จะออกขายได้
ปีนี้คงเหลือไม่เยอะ ตอนแรกอะ
ครับ
ตอนแรกคิดว่าจะน่า น่า น่าจะได้สัก สามร้อยสามร้อยกว่าทีนี้
อืมอืมอืม
คือแล้ง มันร้อนเนาะ มันร้อนก็ร่วง ก็เหลือสักร้อยกว่า เหลือร้อยกว่า
โอ้ยช่วงแล้งก็ก็ถือว่าลำบาก
ลำบาก
อืม น้ำที่มันลดเนี่ยมีน้ำที่ใช้เป็นน้ำเลี้ยงกบน้ำเลี้ยงอะไรด้วย
ใช่
อืม
แต่ก่อนเราเราก็ไม่รู้เนาะต้น
ครับ
ต้นแรกที่เรา ตอนนั้นเราเลี้ยงกบ เลี้ยงปลา ปลาดุก
ครับ
พอเราปล่อยน้ำ น้ำเสียเขาทิ้ง เขาก็จะไหลลงไปที่ต้น
อืม
ทีนี้ต้น ต้นที่เราปล่อยน้ำลงไป สองปีเจ็ดเดือนเขาออกลูก
อืมอืม คือพูดง่ายๆว่าเราปล่อยทิ้งไป
สี่ลูก
เราก็ไม่รู้ว่ามันผ่านตรงนั้น
ใช่เราก็ไม่รู้
อืมอืม แต่ว่ามาดูอีกทีมันมีลูก
แล้ว เขาสมบูรณ์
อืมอืม
แข็งแรงสมบูรณ์
อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับที่ได้มาอีก
ใช่
อืมทีนี้อยากฝากอะไรถึงคนที่อยากจะ มี ความรู้หรือว่าอยากมาศึกษาตรงนี้ทางสวนเปิดเปิดให้ความรู้ไหมครับ
ก็
เรื่องในเรื่องของเคล็ดลับอะไรต่างๆ
ก็ยินดีนะคะถ้า
ครับ อืม
ถ้าพี่น้องอยากมาเรียนรู้มาอะไรก็มาได้
ครับ
ก็ยินดี
ผลผลิตในปีนี้เบื้องต้นทางสวนคิดว่าน่าจะมีสักกี่ลูก เท่าที่จะออกขายได้
ปีนี้คงเหลือไม่เยอะ ตอนแรกอะ
ครับ
ตอนแรกคิดว่าจะน่า น่า น่าจะได้สัก สามร้อยสามร้อยกว่าทีนี้
อืมอืมอืม
คือแล้ง มันร้อนเนาะ มันร้อนก็ร่วง ก็เหลือสักร้อยกว่า เหลือร้อยกว่า
โอ้ยช่วงแล้งก็ก็ถือว่าลำบาก
ลำบาก
อืม
ก็ดีที่เรามีอ่างเก็บน้ำ
อืม ช่วงแล้งเนี่ยเขาเขาประสบปัญหายังไงครับพอพอเขาแล้งเขาขาดน้ำเขาจะเป็นยังไง
คือเราไม่ขาดน้ำ แต่ว่าเราเจออากาศร้อน
อืม อืมเขาจะเขาจะเป็นยังไงกับต่อทุเรียนที่ที่
อากาศร้อน อากาศร้อนก็คือเขาจะร่วง
อืม ร่วงแตกอะไรประมาณนี้เหรอครับ
ร้อนมาก ของเราลูกไม่แตก
อืม
คือเรามีน้ำ น้ำเราพอ
อืม
แต่ว่าอากาศร้อน
แต่แต่เขาจะสลัดเหมือนสลัดลูก
อากาศร้อนบางต้นก็ลูกจะไม่โต
อืม
ไม่โตเลย
นอกจากทุเรียนที่สวนเรามีมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเงาะ
ครับ
มีมังคุด มีมะยงชิดมี
อืม
อ่า มะยงชิด มะปรางหวาน
อืมครับ